โรงเรียนของหนูน่าอยู่ มีครูใจดีมากมาย ห้องเรียนก็แสนสบาย มีเพื่อนหญิงชายเล่นกันทุกวัน หนูชอบห้องเรียนดนตรี สนุกเต็มที่ร้องเต้นรำกัน ห้องสมุดก็สุดสุขสันต์ นิทานชวนฝันมีมากจริงเอ่ย โรงเรียนของหนูน่าอยู่ มีครูใจดีมากมาย ห้องเรียนก็แสนสบาย มีเพื่อนหญิงชายเล่นกันทุกวัน หนูชอบห้องเรียนดนตรี สนุกเต็มที่ร้องเต้นรำกัน ห้องสมุดก็สุดสุขสันต์ นิทานชวนฝันมีมากจริงเอ่ย
สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนของคุณครูนะคะ วันนี้กลับมาพบกับคุณครูดีไซน์และคุณครูปุ๋ยอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทบทวนหน่วยการเรียนรู้เรื่อง ประถมนิเทศ 2 นะคะ เพลงเมื่อสักครู่นี้สนุกไหมคะเด็กๆ อ๋อ สนุกเลยใช่ไหม แล้วมีใครเต้นตามเพลงบ้างเอ่ย โอ้โห สุดยอดไปเลยค่ะ ผ่านไปแล้ว2สัปดาห์นะคะ ที่เด็กๆได้มาโรงเรียนมาเจอคุณครูมาเจอเพื่อนๆ เด็กๆคนไหน เก่งแล้วบ้างเอ่ย ยกมือให้คุณครูดูหน่อย คนไหนไม่ร้องไห้แล้ว เก่งที่สุดเลยค่ะ สนุกไหมคะมาโรงเรียน มาเจอคุณครูดีไซน์ มาเจอคุณครูปุ๋ย แล้วก็เจอเพื่อนๆเยอะแยะมากมายเลยใช่ไหม เก่งที่สุดเลยค่ะ มาโรงเรียนไม่ต้องร้องไห้ เรามาทบทวนบทเรียนกันก่อนนะคะเด็กๆ จากสัปดาห์ที่แล้วที่คุณครูได้สอนเด็กๆไปแล้ว ว่าโรงเรียนของเรามีชื่อว่าโรงเรียนอะไรเอ่ย ติ๊กตอก ติ๊กตอก ชื่อโรงเรียนอะไรคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ โรงเรียนอนุบาลกำแพงแสน แล้วเด็กๆอยู่ชั้นไหนเอ่ย ชั้นอนุบาล1/1นะคะ ห้องคุณครูดีไซน์ และชั้นอนุบาล1/2ห้องคุณครูปุ๋ยค่ะ ในสัปดาห์นี้นะคะเราจะเรียน ปฐมนิเทศ2เรื่องเมื่อเราอยู่โรงเรียนนะคะ เราจะเรียนเรื่องของใช้ส่วนตัว ของใช้ส่วนรวม และข้อตกลงในห้องเรียนนะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้ว ไปทบทวนบทเรียนกันเลยค่ะ อย่างแรกเลยเรามาทบทวนเรื่องของใช้ส่วนตัวนะคะ จากที่คุณครูได้สอนเด็กๆไปแล้ว ว่าของใช้ส่วนตัว คือของที่เราใช้เพียงคนเดียว เป็นเจ้าของคนเดียว ไม่สามารถใช้ร่วมกับผู้อื่นได้นะคะ อย่างแรกเลย กระเป๋านักเรียน เด็กๆคิดว่ากระเป๋านักเรียน เป็นของใช้ส่วนตัวหรือส่วนรวมคะ เก่งมากค่ะ กระเป๋านักเรียนเป็นของใช้ส่วนตัวนะคะ ต่อไป อะไรเอ่ย ดินสอ ใช่แล้ว ดินสอก็เป็นของใช้ส่วนตัวเหมือนกันนะคะ ต่อไป ผ้าเช็ดหน้า ใช่ค่ะ ผ้าเช็ดหน้าก็เป็นของใช้ส่วนตัว สามารถเช็ดหน้าเช็ดมือร่วมกันได้ไหมคะ ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้เลย เดี๋ยวมีเชื้อโรคนะคะ เราใช้ได้เพียงคนเดียวเท่านั้น ต่อไป แปรงสีฟัน ใช้ด้วยกันได้ไหมคะ ได้ไหมเอ่ย ไม่ได้นะคะ เด็กๆก็มีเป็นของตัวเอง เพื่อนๆก็มีเป็นของตัวเอง คุณครูก็มีเป็นของตัวเอง คุณพ่อคุณแม่ก็มีแปรงสีฟันเป็นของตัวเองนะคะ ภาพสุดท้ายภาพอะไรเอ่ย รองเท้า เด็กๆคิดว่ารองเท้าเป็นของใช้ส่วนตัวหรือของใช้ส่วนรวมเอ่ย ถูกต้องค่ะ เป็นของใช้ส่วนตัวนะคะ ไม่มีใครใช้กับเราได้ เราใช้ได้เพียงคนเดียวนะคะ เก่งที่สุดเลยค่ะ ต่อไปจะเป็นของใช้ส่วนรวมนะคะ ของใช้ส่วนรวม คือของที่เราสามารถใช้ร่วมกันได้ เช่นอะไรเอ่ย โต๊ะเรียน ใช่ โต๊ะเรียนที่ห้องเรียนเราก็นั่งด้วยกันกับเพื่อนๆใช่ไหมคะ แต่ว่าต้องนั่งห่างๆกัน เพราะอะไรเอ่ย เพราะป้องกันโรคโควิดใช่ไหม ป้องกัน การเป็นหวัดของเด็กๆด้วย ต่อไป สนามเด็กเล่น บ้านบอล ของใช้ส่วนตัวหรือส่วนรวมคะ ใช่แล้วค่ะ เป็นของใช้ส่วนรวม เพราะว่าเราเข้าไปเล่นด้วยกัน ไม่ใช่ของคนใดคนหนึ่งที่คุณครูบอกเด็กๆตลอดเลยว่า เราเป็นเพื่อนกัน เราต้องแบ่งปันกันนะคะ ต่อไปลูกบอล ลูกบอลในห้องเรียนของเรา เป็นของใช้ส่วนตัวของเด็กๆ หรือของใช้ส่วนรวมคะ เก่งมากค่ะ เป็นของใช้ส่วนรวมนะคะ นอกจากในภาพแล้วเด็กๆคิดว่ามีอะไรอีกที่เป็นของใช้ส่วนรวมของเรา คิดออกไหมเอ่ย ติ๊กตอก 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 ใช่แล้วค่ะ ห้องน้ำ อ่างล้างมือก็เหมือนกัน สิ่งนั้นก็เป็นของใช้ส่วนรวมที่เราใช้รวมกัน เพราะฉะนั้นเราก็ต้องช่วยกันรักษาความสะอาดนะคะเด็กๆ ต่อไปคุณครูจะมาทบทวนกับเด็กๆในเรื่องข้อตกลงในห้องเรียนนะคะ สำหรับการเป็นเด็กดีเมื่ออยู่ในห้องเรียนต้องทำอย่างไรบ้างนะ อย่างแรกเลยนะคะ จะต้องตั้งใจเรียน แล้วก็ให้ความร่วมมือในการปฏิบัติกิจกรรมต่างๆกับคุณครูและเพื่อนๆ เพราะถ้าเด็กๆตั้งใจเรียนเด็กๆก็จะเป็นยังไงคะ ใช่แล้วค่ะ เป็นคนเก่ง ต่อไป เด็กๆจะต้องทิ้งขยะให้ถูกที่ เพราะว่าห้องเรียนก็เป็นของใช้ส่วนรวมใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราต้องช่วยกันรักษาความสะอาด ต่อไปนะคะ เมื่อเราอยู่ในห้องเรียน เราอยู่คนเดียวหรือเปล่าเอ่ย ไม่ใช่ มีคุณครูด้วย มีเพื่อนๆด้วย เพราะฉะนั้นเมื่ออยู่ในห้องเรียนแล้ว เราจะไม่รังแกเพื่อน ไม่แกล้งเพื่อน ไม่เล่นกับเพื่อนแรงๆนะคะ เพราะเพื่อนจะเป็นยังไง ใช่ค่ะ เพื่อนจะเจ็บมาก เพราะฉะนั้นเราจะรักกันไม่เล่นกันรุนแรงนะคะ และเมื่อเรียน เด็กๆก็จะไม่ส่งเสียงดังรบกวนผู้อื่น อันนี้คือเด็กดีค่ะ จบไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการทบทวนหน่วยการเรียนรู้เรื่องปฐมนิเทศ 2 เมื่อเราอยู่โรงเรียน ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับของใช้ส่วนตัว ของใช้ส่วนรวม ข้อตกลงในห้องเรียนต่างๆนะคะ และสัปดาห์นี้คุณครูยังมีกิจกรรมมาให้เด็กๆทำเหมือนเดิมนะคะ สัปดาห์นี้คุณครูจะให้เด็กๆได้เต้นประกอบเพลงโรงเรียนน่าอยู่ เอ๊ะ คุ้นๆไหมคะ โรงเรียนน่าอยู่ เป็นเพลงที่คุณครูให้เด็กๆได้ทบทวนตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้ว แล้วก็สัปดาห์นี้ด้วย กิจกรรมของสัปดาห์นี้นะคะ ให้เด็กๆเต้นประกอบเพลงโรงเรียนน่าอยู่ และให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยถ่ายคลิปวิดีโอเด็กๆ ส่งมาอวดคุณครูและเพื่อนๆในห้องเรียนนะคะ ใครมีพี่มีน้องก็ชวนมาเต้นด้วยกันได้เลยนะคะ คุณครูรอชมคลิปวิดีโอเด็กๆอยู่นะคะ สำหรับวันนี้จบไปเรียบร้อยแล้วสำหรับการทบทวนบทเรียนหน่วยการเรียนรู้เรื่องปฐมนิเทศ 2 แล้วพบกันใหม่หน่วยการเรียนรู้หน้านะคะเด็กๆ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ